สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคำใบ้โผล่อีกคู่รักเลิกเงียบ ชาวเน็ตอ่านแล้วอ๋อแปะอักษรย่อรัวๆเป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลายคน แต่เรื่องราวแซ่บๆซีดๆของคนในวงการบันเทิงก็ไม่เคยหยุดพักเลยครับ เมื่องานนี้เพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอย108ได้เปิดประเด็นใหม่กับเรื่องราวความรักของคู่รักคนในวงการบันเทิง ที่ตอนนี้เลิกเงียบโดยเจ๊มอยเล่าว่าคู่รักที่เลิกเงียบมาพักหนึ่งทยอยออกมาบอกกันทีละคู่แล้ว แต่ใช่จ้ายังเหลืออีกหลายคู่ที่พวกเมิงยังสงสัย คู่รักนักร้องคู่รักวาวุ่นจำกันได้ชิมิและใช่จ้าตอนนี้ชาวเน็ตสังเกตว่ามีเพิ่มมาอีกคู่แล้ว คู่รักอดีตบอยแบรนด์กูรอดามใจผู้แล้วนะ แยกงานนี้บรรดาลูกเพจขบคิดฝึกสมองกันอย่างหนักพร้อมคอมเมนต์คำใบ้กันรัวๆไม่ว่าจะเป็นทอทหารกับฟอฟันแน่ๆเลยอ่ะฉันลุ้นเห็นคู่นี้แปลกๆมาสักพักแล้วนะ อีกท่านบอกว่าหรือจะเป็นทอทงทอทหาร อีกท่านบอกว่าทอทหารทอทหารฟอฟันแน่ อีกท่านบอกว่าเวลาไทยกับเลข4อีกท่านบอกว่าคู่รักนักร้องฟอฟันทอทงทอทหาร อีกท่านบอกว่าคู่รักวัยวาวุ่นต่อเต่าแฟนนอกวงการไหมเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ